อืม
ตอนนี้เนี่ย เหมือนน้องไนท์อะหลายๆคลิปถ้าเราจะเห็นเลย มันจะมีคนแบบพูดแบบสอดอะ
อืม
สูดสอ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 ดพยายามให้เด็กคนนี้เนี่ย พ่นคำที่มันแบบหยาบคายดูก้าวร้าวคือแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่อาจารย์
ท่านอย่าไปเชื่อครับ คือ ผมว่าเด็กเขาถูกปลูกฝังมาจากพ่อแม่เขามากกว่านะครับ แล้วก็มาสอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ค่อยไปเชื่อเรื่องนี้นะครับ
หลวงตามหาบัวเนี่ยน้องอามท่านเนี่ยจะมีวลีหรือว่าคำสอนธรรมะเนี่ย คือเป็น signature คือใครจะมาก๊อปไม่ได้ใครก๊อปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคนคนนี้เนี่ย ก๊อปคำสอนของหลวงตามหาบัว ต้องบอกว่าดราม่ากันมาตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะคุณผู้ชมสำหรับกรณีของอาจารย์ไนท์หรือว่าอาจารย์น้องไนท์ที่เขาเรียกกันต้องบอกว่ามันมีประเด็นเนี่ยน้องอามออกมาในช่วงสงกรานต์เนี่ยอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากอาจารย์ไนท์เนี่ยได้มีการไปด่าพี่หนุ่มกรรชัยนะคุณผู้ชมว่ากระจอกท้ามาที่บ้านเนี่ยก็ไม่มาปรากฏว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยมันลุกลามฮะตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ดราม่ากับพี่หนุ่มกรรชัยแต่ประเด็นที่มันดราม่าหนักที่สุดเนี่ยก็คือคุณแพรรี่แต่วันนี้คุณผู้ชมเราจะมาเปิดข้อมูลดูนะฮะว่า อาจารย์น้องไนท์เนี่ย ครั้งหนึ่งเคยมีพฤติกรรมที่เจ้าตัวเนี่ยพูดออกมานะฮะว่าใครที่ปรามาสเขาใครที่สบประมาทเขาใครที่ด่าเขาเนี่ย ตกนรก อันนี้ก็งงเลยคุณผู้ชมโอ้โห อาจารย์เด็กน้อยคนหนึ่งแต่หากใครไปด่าไปว่าต้องตกนรกอย่างนี้ผมก็มีสิทธิ์ที่จะตกนรกเหมือนกันนะน้องอามทีนี้อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมก็คือ
อืม
เทียบเราจะมาเทียบมาคุณผู้ชมว่าคำสอน ของอาจารย์น้องไนท์เนี่ยปรากฏว่ามันเนี่ย ไปเหมือนของหลวงตามหาบัวโอ้โหเรื่องนี้เนี่ย ต้องเอาไม้คุณผู้ชมเนี่ยดูนะฮะว่า มันเหมือนกันขนาดไหนแต่ที่เห็นเนี่ยมันเหมือนอย่างกับการก๊อปวางเลยฮะคุณผู้ชมทีนี้เราไปไล่เรียงกันก่อนน้องอามว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์เนี่ยมันเริ่มมาจากการด่าและคุณแพรรี่เนี่ยได้มีการออกมาตอบโต้น้องอาม
คือต้องบอกว่าเหมือนเขาติดใจมาตั้งแต่ตอนรายการโหนกระแสนะครับที่มีการเอานักวิชาการเอาบุคคลที่เชี่ยวชาญด้านพุทธศาสนาเนี่ยมานั่งพูดคุยกันนะครับและเหมือนเป็นการพูดฝ่ายเดียวนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าทางรายการนั้นก็เชิญไปนะครับแต่ทางอาจารย์น้องไนท์แล้วก็ทีมงานเนี่ยเหมือนเขาจะไม่ได้มานะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับผู้ชมครับทางด้านน้องไนท์นะครับแล้วก็พ่อกับแม่นะครับที่มีการไลฟ์สดผ่านทาง
อืม อ่า อืม อืม อืม
TikTok นะครับพูดคุยกับแฟนคลับของเขานั่นแหละนะครับ
อืม
และที่สำคัญคือมันมีการพูดพาดพิงไปถึงตัวของพี่หนุ่มกรรชัยซึ่งเป็นพิธีกรรายการโหนกระแสนะครับผู้ชมครับบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยไม่แน่จริง
อืม อืม
แม่บอกให้มาก็ไม่กล้ามาหา
อืม
ไม่แน่จริงนี่หว่า เขาเรียกว่ากระจอก
อ่า
อันนี้คือคำพูดของเด็กนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาเรียกว่ากระจอกมาใส่ร้ายหิวเงิน
อืม อืม
ทำเพื่อเงินทำเพื่อรายการอย่างเดียวเลยแจ้งให้ลบคลิปหลายรอบแต่ก็ไม่ทำนะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยคุณผู้ชมมันมีการพาดพิงไปพูดว่าเอ๊ะตัวของพี่หนุ่มเองเนี่ยเจ้าชู้อย่างนั้นอย่างนี้
โอ้โห อืม โอ้โหมันคือมันไม่เกี่ยวแล้วนะ
ถ้าเป็นลูกสาวของพี่หนุ่มอะไรยังไงบ้างล่ะคือพาดพิงไปนะครับจนมีการตั้งสงสัยว่าเฮ้ยนี่มันคือคำพูดของเด็กที่อายุ
เออ
8-9 ขวบเหรอ
อ่า
เด็ก 8-9 ขวบสามารถพูดอะไรแบบนี้ได้เหรอ
อืม
ใช่ไหมพี่กาย
ทีนี้ต้องบอกว่า คนน่ะถ้าไปโฟกัสคลิปนี้ดีๆอ่ะน้องอาม คนเบื้องหลังผู้ปกครองเนี่ย ต้องบอกเลยว่าโอ้โหไปบิ้วให้เด็กตัวน้อยๆมันพูดอ่ะคือใครเขาจะมาตอบโต้ สมมุติว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะมาด่าทำไมเด็กน้อยแต่ถ้าหากว่าเป็นคนเบื้องหลังที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยออกมาพูดลองกล้าที่จะออกมากล้าที่จะออกหน้าเชื่อเลยว่าพี่หนุ่มเนี่ยตอบโต้แน่นอนเหมือนที่คุณแพรรี่เนี่ย
อืม
พูดไว้
อืม
ทีนี้หากเราย้อนกลับไปหน่อยคุณผู้ชม ในเรื่องประเด็นของว่าพ่อแม่ของน้องไนท์เนี่ย ดูแลลูกแบบไหนดูแลลูกเนี่ยยังไงพระพยอมเนี่ยท่านเคยเตือนนะผู้ชมเมื่อ18ธันวาคมปีที่แล้วปรากฏว่าท่านเนี่ยได้พูดนะคุณผู้ชมบอกว่า พาลูก ไปบวชดีกว่า
อืม
อย่ามาทำแบบนี้เลยเอาลูกตัวเองเนี่ย ไปบวชดีกว่าหรือว่าถ้าตัวเองเนี่ย เป็นห่วงลูกตัวเองจริงๆเนี่ย ต้องดูแลลูกเนี่ยให้ดีกว่านี้ น้องไนท์เนี่ยควรจะให้น้องเนี่ยได้บวชเณร อันนี้ก็เป็นมุมมองของพระพยอมนะน้องอามที่มีการพูดไว้ว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ย เหมือนน้องไนท์อะหลายๆคลิปถ้าเราจะเห็นเลย มันจะมีคนแบบพูดแบบสอดอะ
อืม
สูดสอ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 ดพยายามให้เด็กคนนี้เนี่ย พ่นคำที่มันแบบหยาบคายดูก้าวร้าวคือแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่อาจารย์ทีนี้มันมีอีกข่าวหนึ่งออกมาเหมือนกันน้องอามว่า สาเหตุที่เขาเนี่ย ออกมาด่าเนี่ยออกมาด่าเปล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 ่าเนี่ย หนึ่งเลยเนี่ยเพราะเหมือนว่า คอร์สเขาอะที่เคยทำงาม
อืม
มันขายไม่ได้ ทีนี้เนี่ย
อ๋อ เริ่มเงียบใช่ไหม
ก็อยากจะออกหน้ามา
อืม
เพื่อที่ว่ามีคนเห็นเป็นกระแส ก็จะมีคนเนี่ยกลับมาซื้อคอร์สอันนี้ข้อมูลที่เปิดเผยเนี่ยยืนยันมาจากอดีตพนักงานนะ
อืม
ที่เคยทำงานร่วมกับน้องไนท์เมื่อลาออกแล้วก็มีการออกมาแฉ ทีนี้คุณผู้ชมไปกันที่ เรื่องราวคำสอนนะคุณผู้ชมดูภาพอันนี้ฮะมันเป็นคำสอนสองอัน
อืม
ที่ อันบนเนี่ย มันเป็นของพันทิปก็คือของหลวงตามหาบัวซึ่งอันเนี้ยมีคนเนี่ยโพสต์ไว้ส่วนอันล่าง เป็นของน้องไนท์หรือว่าไนท์
อืม
ปรากฏว่ามันมีคำสอนน้องอามบางช่วง นี่นะตามภาพคุณผู้ชม คำสอนบางช่วงเนี่ย มันชัดเลยฮะว่า มันมีการพูดถึงเรื่องว่าจิตบริสุทธิ์เป็นเพียงมีความผ่องใสเท่านั้น อันนี้คือยังไงคุณผู้ชม ก๊อปไหมหรือว่ามีการลอกกันเลยไหม
คือไอ้คำสอนเนี้ยมันไปเหมือนกับคำสอนของทาง
คือ
เนี่ยที่พี่กายบอกเนี่ยคือคำสอนของหลวงตามหาบัวใช่ไหมที่คุณแพรรี่เขาออกมาจับผิดจับโป๊ะได้เนี่ยว่าเอ๊ะคำสอนเนี่ยของอาจารย์น้องไนซ์เนี่ยมันยังไงกันแน่
อืม อ่า อืม
ลวงโลกหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าส่งลงมายังไม่พอยังก๊อปปี้คำสอนพระสงฆ์อีกนะครับความจริงคืออะไรทำไมไม่ให้เครดิตท่านตอบมาอันนี้ที่คุณแพรรี่ก็ต้องสังเกตนะพี่กาย
อ่า เออ อืม อืม ต้องบอกว่าเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพ มันคือการลอกไหมอ่ะมันก๊อปไหมอ่ะ
อืม
คือคำพูดเนี่ยต้องบอกว่าหลวงตามหาบัวเนี่ยน้องอามท่านเนี่ยจะมีวลีหรือว่าคำสอนธรรมะเนี่ย คือเป็น signature
อืม
คือใครจะมาก๊อปไม่ได้ใครก๊อปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคนคนนี้เนี่ย ก๊อปคำสอนของหลวงตามหาบัวเหมือนที่น้องอามบอกว่าคุณแพรรี่เนี่ย พูดตรงประเด็นเลยนะบอกว่า อ้างตัวเนี่ยเทียบเท่าพระพุทธเจ้าไม่พอ คำสอนพระสงฆ์เนี่ย ก็ก๊อป ทีนี้ยังไงดีคุณผู้ชม คิดว่าอาจารย์น้องไนท์เนี่ยน่าจะสับสนนะหรือว่าผู้ปกครองที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย
อืม
สับสนในตัวเองหรือเปล่าต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ถกยังไงเนี่ย ยังไงก็น้องมันไม่รู้เรื่องแต่คนเบื้องหลังเนี่ย
อืม
ควรต้องอบรมน้องเนี่ย ให้มันแบบดีกว่านี้การใช้คำพูดเนี่ยต้องบอกว่าบางทีพูดไปนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช้คำหยาบคายแต่หากไปดูคลิปจริงๆเนี่ย
อืม
จะเห็นว่ามีการปล่อยคำหยาบคายเนี่ยออกมาเพียบคนเนี่ยก็ยังเคารพศรัทธาเป็นเรื่องแบบที่ มันคาดไม่ถึงจนล่าสุดน้องอาม
อืม
ท่านเรวัตเนี่ยก็ต้องออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะต้องบอกอย่างนี้เลยฮะ
ใช่คือมีคนไปถามความคิดเห็นท่านนะครับในไลฟ์สดของท่านเรวัตเนี่ยนะครับถึงเรื่องกระแสของอาจารย์น้องไนซ์เนี่ยนะครับที่มีคนเคารพศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมากนะครับทั้งที่อายุยังน้อยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมท่านเรวัตบอกเลยว่าอย่าไปเชื่อนะครับในมุมมองของท่านเองเนี่ยท่านบอกว่าถ้าเป็นเทพจริงเนี่ยต้องพูดได้เหมือนตาเห็นนะครับบอกสังคมว่าอย่าไปเชื่อเลยนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมทางด้านท่านพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรนะครับซึ่งท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับออกมาพูดถึงกระแสของอาจารย์น้องไนซ์เนี่ยครับเด็กชายที่สอนธรรมะที่สำคัญคือล่าสุดที่ออกมาท้าทายไปถึงพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ
อืม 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 อืม
ท่านเรวัตฝากไปถึงสังคมเลยครับว่าอย่าไปเชื่อ เด็กเนี่ยถูกพ่อกับแม่เนี่ยปลูกฝัง ตัวเองไม่เชื่อเรื่องนี้เลยถ้าเป็นเทพจริงเนี่ยพอเราไปเจอเนี่ยต้องบอกได้เหมือนตาเห็นนะว่าเราเป็นใครพ่อแม่อะไรยังไงเรื่องแบบนี้มันต้องพิสูจน์ทราบ
อืม อืม
ผมเองไม่กล้าไปสอนธรรมะใครเพราะไม่ได้จบปริญญาธรรม9นี่นะครับเด็ก 8-9 ขวบจะไปรู้อะไร
อืม อืม
พ่อแม่เขาเนี่ยสอนมาคนไปยกไปยอเนี่ยเดี๋ยวจะเสียเด็กเอานะอย่าเพิ่งไปงมงายอะไรลองไปฟังเสียงท่านครับ
อืม
ท่านอย่าไปเชื่อครับ คือ ผมว่าเด็กเขาถูกปลูกฝังมาจากพ่อแม่เขามากกว่านะครับ แล้วก็มาสอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นธงเป็นเทพจริงอะไรจริงเนี่ยก็ พอเราไปเจอเนี่ย เช่นเขาไปเจอเราเนี่ยเขาต้องบอกเราเหมือนตาเห็นเลยครับว่าเราเป็นใครอะไรอย่างไงนะครับพ่อแม่อะไร อย่างไงนะครับไอ้พูดรวมๆมันต้องพิสูจน์ทราบก่อนผมก็ไม่เคยเจอน้องเขาครับมาเนี่ยไม่รู้ว่าอย่างไงนะครับแต่ว่า ผมนี่ยังไม่กล้าที่จะไปสอนธรรมะเลยนะครับถ้าผมยังไม่ได้จบปริญญาธรรม9ประโยคนะครับ
นี่นะครับก็เป็นในมุมมองของท่านนะท่านก็มองว่าเด็กอายุเท่านี้เนี่ยนะครับคำพูดคำจาที่ออกมาเนี่ยคือมันเห็นได้ชัดว่าต้องมีคนป้อนข้อมูลเข้าไปนะพี่กายนะ
อืม คือทีนี้มันน่าสงสัยนะครับว่า
อืม
มันมีการเขียนสคริปต์หรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยการพูดการจาออกมามันเหมือนเป็นหลักเป็นตอนคือมันน่าสงสัยนะคุณผู้ชมแล้วไปขุดแต่มันเข้าไปถึงเนี่ย
อืม อืม
ค่อนข้างที่จะยากต้องบอกอย่างนี้ ทีนี้มันมีคลิปหนึ่งฮะคุณแพรรี่ได้โพสต์น้องอาม ปรากฏว่าไปฟังเนี่ยโอ้โหเปิดประโยคมาคุณผู้ชม ใครที่ปรามาสน้องไนท์ใครที่ด่าน้องไนท์ ต้องตกนรก ไอ้คุณผู้ชม
อืม
ยังไงอะทีนี้เนี่ยเราไปด่าเด็กพูดไม่ได้เราจะตกนรกแล้วน้องไนท์เป็นใครทำไมต้องตกนรก ทีนี้คุณแพรรี่มีการโพสต์ถึงคลิปดังกล่าวคุณผู้ชมต้องบอกว่าใช้ถ้อยคำที่รุนแรงและตรงไปตรงมานะโดย
อืม
คุณแพรรี่เนี่ยได้มีการโพสต์นะคุณผู้ชมบอกว่า ดูแต่ละอย่างที่เด็กมันพูดสิต่อให้มันจะไม่เคยพูดว่ามันเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าแต่เนี่ยมันบอกว่าถ้าว่ามันเนี่ยเท่ากับพระพุทธเจ้า
อืม
มันเนี่ยเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบกับพระพุทธเจ้ามันพูดในคลิปช่วยกันฟังนะคะหรือดิฉันฟังผิดแบบนี้เนี่ยปล่อยผ่านได้เหรอคะแบบนี้เนี่ยไม่ตั้งคำถามกับพ่อแม่ของมันในฐานะผู้ปกครองเนี่ย ได้เหรอต้องบอกว่าคลิปนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักนะคุณผู้ชมแล้วก็การพูดเนี่ยมีการพูดถึงพระพุทธเจ้า เจ้าแม่กวนอิมคือถ้าหากเราวิเคราะห์เนี่ยน้องอามการพูดเนี่ย มันเหมือนว่าเขาเนี่ยไม่ได้พูดนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าแต่เขามีการเปรียบตัวเองเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ใกล้เคียงระดับนั้นหรือว่าพูดง่ายๆคิดว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเป็นเทพองค์หนึ่ง
อ่า
เราลองไปชมคลิปดูฮะ
ชัดมาก
และคนที่ปรามาสไนเนี่ยตกนรกชั้นสุดท้าย พอคนมาสร้างห้องใหม่เนี่ยก็จะลงไป
อ๋อแล้วถ้า
ย้ายห้อง
โอ้ เรานี่แต่ละคนมีปรามาสไหมไม่รู้เนาะแล้วถ้าสมมติใครที่เขาปรามาสน้องไนท์แล้วอะแล้วเขาอยากจะขอโทษน้องไนท์ทำไงฮะ
ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว
อ้าวเหรอน้องไนท์ไม่โอกาสเขาแก้ตัวเลยเหรอ
ไม่ทำไมไม่ให้ผมจะชั่ว
อ๋อ อ๋อ
เร็ว
คนเลวคนชั่วเขาปรามาสแต่บางทีเขาอาจจะสำนึกผิดเนาะบางที
ไม่อย่างนั้นแหละจ้ะ
อ๋อคือกรรมมันทำไปแล้วไงใช่ไหม
ใช่
กรรมมันทำไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้
นั่นหัวจับได้ ช่วย
แต่สามารถ
มันน่ารักนั่นแหละอัดคลิปลงแล้วเอาออกไม่ได้
อ๋อใช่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 โอ้เห็นภาพเลย นะครับ ก็ต้องระวังไว้นะระวังไว้ว่าใครที่นะจะปรามาสใครเนาะถ้าอย่างน้องไนท์
นี่นะน้องอาร์มต้องบอกว่าแหม่ พูดไปเยอะกลัวตกนรกแล้วสิ
ซึ่งมันย้อนแย้งนะครับกับคลิปเมื่อกี้เนี่ยกับคำที่เขาทางทีมงานพ่อแม่เขาออกมาบอกว่า ไม่เคยไปกล่าวอ้างถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหมบอกให้ทีมงานช่องนั้นช่องนี้สื่อนั้นสื่อนี้ลบไม่เคยพูดนี่คุณแพรรี่โพสต์คลิปนี้เนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้พี่กายว่าในสังคมไทยเนี่ยคำว่าศรัทธาเนี่ยมันกว้าง
อืม อ่ะ อืม อ่า
ใช่ไหมเราเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้
เยอะไปหมด
ก็ไม่ผิดนะใช่ไหมเป็น
อืม
ความศรัทธาของแต่ละคนพี่กายศรัทธาอันนี้ผมศรัทธาอันนี้ใช่ไหมเนี่ยอาจารย์น้องไนท์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่มีคนศรัทธาอย่างคลิปที่เราไปเห็นเนี่ยไปกราบไปไหว้กันเนี่ยใช่ไหมหลายคนคนที่ไม่ศรัทธาไม่เชื่อเขาก็จะบอกว่าเอ้ยอะไรกันเด็กอายุแค่นี้แต่คนที่ศรัทธาก็ห้ามไม่ได้นะ
อ่า อืม อ่าเขา อืม ห้ามไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของอาจารย์น้องไนท์ที่ต้องบอกว่ายังเป็นดราม่าแล้วก็โอ้โหถึงขั้นเหยียดกันด้วยนะทีนี้เนี่ยก็ต้องดูนะฮะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการตอบโต้กันหรือว่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ฮะ